ต้องเข้าไปป่วนปะ
ปล่อย
อ่าปล่อยปล่อย
เอ้ยเรามีวาด fan art
อุ้ยมีคนดูแค่สองคนเอง
fan art ที่ไหนวาด fan art หกแสน วาดก้างปลาแล้วก็ขอบคุณ
ทำเองเหรอ อ๋อทำได้เหรอ
มีคอมไหม
เออ กล้ามาว่า
ในคอมมี Photoshop ป่ะ
มีมีมี
คืออะไรจะวาด fan art เองเหรอ
ใช่เขาจะว่า fan art หกแสน K เขาบอก
ไม่ไม่
แล้วก็ขอบคุณตัวเอง
ใช่
อ่ะ
ขอบคุณแฟนคลับ
ทั้งหมด
อ้าวไม่ต้องไปไปบอกเขาทำไมล่ะ ชอบแบบไป นั้น
ตัดขา
เออชอบตัดขาพี่วอว่ะยินน่ะ นี่ไหลหลุยไม่ใช่
ผมยังไม่ได้พูดเลยสักคำเลยนะไลฟ์มา
อะไรครับ
พอแค่นี้พอ
ไม่
อุ้ยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
Sup bro ไอพร้อมอีกแล้วนะ
ไอ้พร้อมอีกแล้วเหรอ เอาหัวเราะได้เฉยงงนะเดี๋ยวกูต่อยนะกูต่อยนะบอกไว้ก่อน
อันนี้คือของอะไรของพี่ครับ
เออของพี่นะ ไลฟ์ไปเลยมีเวลาห้านาที
สวัสดีครับก็ สวัสดีคนคุยของพี่หยินทุกคนด้วยนะครับ
มึงก็ทำดีๆหน่อย
นะครับ
ใครพร้อมทำดี
เออ
ไม่ไว้ใจแล้วเอาโทรศัพท์ไปนี่มา
ถอยไปถอยไป เราถอยเข้าไปใน comfort zone ดีกว่า ครับ
อ่ะ ไม่ไม่กูไลฟ์กูมีเหตุผลจะคุยกับพวกเขานะ
ๆเออเขาจะฉลองครบรอบหกแสนฉลองครบรอบ
นะฮะ สวัสดีครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ฉลองครบรอบ
ทุกคนผมมาแล้ว เอ้ฮู
ไหน
ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับ
มันมีอยู่มีอยู่
หกร้อย เค นะฮะ ดีใจที่ทุกคนสนับสนุนและรักพวกเราสองคนนะครับผมขอบคุณแทนพี่วอด้วยนะฮะ
อุ้ยแย่งซีนไปแล้วว่า
เอา ไม่ใช่เราสามคนเหรอ
ซีรีส์ไหนยังไม่ออกไง
อุ้ย
แต่เราก็อยู่ข้างนายนะเรื่องของนาย
เจอบ้าคนนั้นหรอโอเค อย่าแย่งซีนวอยินคุยของตัวเองไป วอเขาไม่เซอร์ไพรส์
อ๋อไม่ผมไม่ต้องขอบคุณให้เหรอ
ไม่ต้องวอ
ขอบคุณขอบคุณ
วอเขาไม่เซอร์ไพรส์
พี่วอเขาพูดไม่ค่อยเก่งครับแต่เดี๋ยวผมจะขอบคุณเผื่อไว้ให้ก่อน
คนคนเดียวกันอ่ะเนาะ
หึ คนคนเดียวกันคืออะไร
ใช่คนคนเดียวกัน
ต้องมีกล่อง
สามารถขอบคุณด้วยกันได้
ต้องมีอีกหนึ่งกระป๋อง
เอ้าไอ้เหี้ย
สไปซ์
อยากกิน
ของหวาน
ใช่ เฮ้ยกูแบบ กูไม่น่าพูดมันเลยว่ะกูไม่น่าไม่กูไม่น่าบอกให้น้องไลค์เลยอะแล้วไปไหลไปเรื่อยอะวอคิดเลย
ทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แบบว่าทำให้ผมมี หกร้อย เค แล้วแต่ก็ เห็นว่าติดแท็กด้วยเห็นว่าติดแท็ก Twitter อันดับสองนะครับ
อะไรรู้ป่ะแท็กแท็กหกแสน K แฟนบอ
อ้าว
จริง
หกแสน เค แฟนวอล
ใช่
คือคือคือ
ไม่ไม่จะจะไหลจะไหลจะไหล
คือ
<laughs> บอกบอกก็งงกันละ
ไม่ของผมไม่มี
หกแสนเคนี่
ของเธอยังไม่ยังของเธอไม่ได้เล่นเขาเล่นของยินก่อน
ผมยังไม่ขึ้นเพราะว่าต้องตั้ง
หกแสน เค มันเยอะไปเนาะมันต้องหกร้อย
หกแสนเคนี่เป็นพันล้านเลยนะหกแสนเค
อาจจะคุยได้อีกไม่นานนะครับก็ยินดีครับยินดีที่ ที่ที่เติบโตกับพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ
iPad ผมอยู่ไหนที่ชาร์จ iPad ผมไปไหน
ไม่มีใครพิมพ์อะไรมาเลยไม่รู้จะ
ไปกับเขา
พูดอะไรอ่ะ
พร้อมไปกับพี่วอหน่อยพี่วอจะไปซื้อที่เพิ่ม
ซื้ออะไรอ่ะ
เป๊ปซี่
วางเลย
หาเรื่องเก่งวะ
วางเลยอืมวอร์มบอกมาน้องวางเลย
ให้ผมฝากซื้อไอติมด้วยนะครับ
ไม่ต้องซื้อให้มันไปซื้อเอง
ฝากซื้อไอติมด้วย
ไม่ไม่ไปไปสามคน
ฝากซื้อไอติมผมต้องขอบคุณแฟนคลับก่อน
ต้องไปทำไมสามคน
โอ้โห
ขอบคุณนะ
มึงแค่แค่แบบถือแค่นี้มึง
ขอบคุณนะที่ไหน
ไปเขาก็
ผมขอขอบคุณแฟนคลับก่อนครับผมไม่สามารถลงไปซื้อของได้จริงๆ
รีคู่เหลียดกูดลากมูกอะ จริง เด็กอะไรก็ไม่รู้แบบ
เงินพี่เอาไป
ไม่ต้องซื้อไอติมให้น้องนะ
ไอติมไอติมลิ้นจี่
ไม่ต้องซื้อนะ ให้น้องลงไปเอง
งั้นเราคุยกับแฟนคลับกัน
เขาคือครอบครัวเขาไม่ใช่แฟนคลับ ปังปะ
สวัสดีครอบครัวทั้งหมดสามหมื่นสามหมื่น สามสาม
อี
ขอบคุณ ครอบครัวทั้งหมดสามสิบหกเคครับผม
เกลียดอ่ะ
หยุดชั่วคราวเนื่องจากสัญญาณไม่ดีแล้วมันก็ทำฟิลเตอร์ผมหลุดไปเลยปะ ลี่ขี้เลียดกูด
อีกูเลยกู
มันต้องรีบคู่ด้วยวะ ช่ำชองภาษานี้แล้ว ควรตัดผมดีปะ หรือไม่ควร
ไม่ไม่ไม่ต้องถามฉันต้องถามเธอ
ผมว่าผมถามแฟนคลับไงผมถามผมถามครอบครัว
ไม่ได้ อ๋อครอบครัว ครอบครัวนามสกุลอะไร
ว่องหมดเลยที่เข้ามาดูอะ
ใช่ไหม
ว่อง
ทุกคนสามารถใช้นามสกุลเดียวกันได้หมดเลย
ว่องได้เลยครับเข้าเขตเปลี่ยนชื่อเป็นว่องได้เรียบร้อยเลย
หนึ่ง
ครอบครัวเรายินดีต้อนรับครับผม
กดหนึ่งไปเรื่อยกดสองไปเรื่อยเรื่อย กดกันมานะมีไปเรื่อยกับไปเรื่อยๆคนเนี้ย
กด มันก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ไปแล้วดีปะทุกคน
ขอบคุณเขายัง
ผมขอบคุณแล้วขอบคุณแบบมากๆแบบว่ายินดีครับอยากให้
เราต้องมีไปแบบไปเรื่อยๆปะหมายถึงแบบเจ็ดแสนแปดแสน
อยู่อยู่อยู่แบบว่าเป็นกำลังใจเป็นแบบว่า
จนกว่าทุกคนจะได้แบบเห็นผลงานผมเรื่องใหม่
โตไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผลงานที่เป็นที่ชื่นชอบอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เออ
ขอให้ติดตามเราไปอีก
เขาบอกว่าจะเป็นเมียค่ะไม่เป็นแล้วแฟนคลับ
เขาบอกว่าพ่อร้องเพลงให้ฟังหน่อย อุ๊ย
<laughs> ไว้เจอในงานแฟนมีตดีกว่า
อุ๊ยจะแกล้งอะไรผมอีกอะ
<laughs> เดี๋ยวเอาไปคลิปไปลงแกงกันเดี๋ยว
ผม ผมร้องเล่นๆอ้ายเอิ่มว่าถึงนี่
ตอนนี้คือดังไปถึงไหมไทยแล้วนะ
ดังไปถึง
ไหมไทยรู้แล้วอะไหมไทยโทรมาแล้วอะ
โทรมาบอกว่าน้อง
หยุด
หยุดไม่ต้องร้องเพลงพี่อีกแล้วนะ
<laughs>
ได้โปรดอย่าร้องเพลงพี่อีก
หมายถึงว่าหยุด
ต้องหยุดอ่ะ
ต้องหยุดหยุดแบบไม่ต้องมีอะไรกั้นเลยหยุดไปเลย
ต้องหยุด หยุดร้องก่อน วอไปไหนครับวอไปซื้อของกินครับผม ผมสั่ง
ก็ยินฝากเขาซื้อไอติมอ่ะ
เออผมฝากซื้อไอติมอะแต่พี่อันไม่ให้ซื้องงปะ
ไม่ฉันบอกว่าให้ลงไปด้วยกันสงสารบอ
แต่ผม
ชอบใช้แต่วอลงไปคนเดียวอ่ะ
แต่ผมรี่ไง
รีคู่เลดกูด
ผมรี่คู่
วันนี้มีใครดูไลฟ์บ้างถามดิสนุกปะอยากรู้อะ
เออทุกคนวันนี้มีใครดูไลฟ์ที่ผมแบบ ได้ไลฟ์ไหม ทำงานที่ Media Love ยี่สิบสี่ สนุกไหมครับ
เห็นผมเต้นนะ
เออเห็น ช่วงแรกๆอ่ะ ก็ไปแบบหล่อๆอยู่นะ
อ่ะ แล้วยังไงต่อ
ช่วงหลังๆอ่ะเริ่มเริ่มเอาไปแกง
ไม่แล้วติดปี๊บอะคือพัง
ก็แบบว่ายินดีด้วยคุณได้ลูกสาวค่ะ ลูกสาว จริงๆตั้งแต่แบบว่ามีงานไลฟ์สดอะไรเข้ามารู้สึกว่าผมเป็นคนที่พูดมากขึ้นพอสมควร
ดีนะ
พูดแบบพูดไปเรื่อย
พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นเยอะ
ไปเรื่อยแบบ
พูดไปเหอะแบบไม่มีสาระ
หยุด
ก็คือ
ไม่ไม่มีอะไรหยุด ไหนกันเอ้า วู้ เขาบอกว่าถ้าสี่หมื่นพ่อต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ
ทำใจไปก่อน
ให้ผมทำอะไรดี
ทุกคนต้องรอเตรียมเซอร์ไพรส์งานแฟนมีตอะ อยากเห็นยินร้องเพลงลูกทุ่งปะเฮ้ย
อุ้ย
พวงมาลัยต้องมาแล้วปะ
พวงมาลัยมาปะผมร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะ เป็นแค่นอน ออกแล้วนะท่อนท่อนนี้โดนแคปแล้วนะ
โดนแล้วเป็นแค่หนอนแค่แค่สามคำอะเป็นแค่หนอนคือแค่
โดนแคปแล้ว ที่เพ้อลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ร่างกายพร้อมบาง
ไอพ่อพูดภาษาลูหน่อย
รู้ ผมอะชอบโดนบอกว่า ไม่ต้องร้องหรอกร้องไม่ตรงคีย์
ทุกคนพูดเหมือนกันหมด
ทุกคนพูดเหมือนกันโดยไม่ได้นัดนัดหมายอะ
ไม่นะ
เหตุการณ์คุ้นๆ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริง
หยุดแบบว่า ก็ชอบพ่อแหละแต่ว่าถ้าเรื่องร้องเพลงต้องหยุด
หยุด
หยุด
ให้พ่อเต้นดีกว่า
พ่อเต้นเหรอ
เฮ้ยเขาบอกว่าเอาแล้วหนอนผีเสื้อแมสแล้วแน่ๆหลุมมิเตอร์กำลังจะโทรหาแล้วนะตอนเนี้ย
สมัยเพลงลูกทุ่งเนี่ยมีปูนาขาเกเคยว่า
โอ้นานมาก
เคยเต้นอยู่ตอนปสองอะเต้นคริสต์มาสอะ
จริงเหรอ
ปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มีอะไรนะ
โอ้โห ทัศยามาสี
ไม่รู้จัก
ถ้าใครอยากเห็นคือโหวตมาเยอะๆเดี๋ยวแฟนมีจะจัด part เต้นเพลงลูกทุ่งให้
งงปะแฟนมีตแบบไม่ต้องหลงเหลือความหล่อเลยคือพี่อ่านเขาจัดไว้ว่า
ขายขับ
ร้อง ขายขำอย่างเดียวเลยไปเล่นตลกไม่ก็ ร้องเพลงลูกทุ่ง
เออ
พังหมดแล้วนะ
จริง
ยินวอคือ ไหมไทย แม่
ทุกคน สี่สิบเค แล้วปูนาขาเกก็มา
อุ้ยสี่สิบเคแล้วอะ
หนีเหอะคนเยอะไปหนีเหอะ
ต้องต้อง ต้องบอกทุกคนใน ทั้งหมด สี่สิบเค นี้ด้วยครับมัน เป็นไลฟ์สาระนะครับ
หมายถึง
ไลฟ์แบบไม่มีสาระอะไรเลย
<laughs>
พูดไปเรื่อย เออมีเพลงไอชิเมโจไดเอาหัวใจเธอมาด้วยใช่ไหม
จริงเหรอ
เขาเขาพิมพ์มาผมแบบว่าเออจำได้เลย
หลิววัจริยาแบบ ในทีวีเขามีโฆษณาใช่ปะเคยเต้นเหรอ
เคยได้ยิน
อืม
ชิเมโจไดชิเมโจไดใช่ปะ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มดื้อแล้วเดี๋ยวถ้าจังหวะไหนผมค้างปุ๊บผมก็จะไปแบบไม่มีสัญญาณเลย ปึ๊บ
เขาบอกว่าขอนไม้กับเรือเคยฟังไหม
อันนี้เพื่อนผมเองอะ
เอาเหรอ
เพื่อนผมกำลัง
ปั่นเหรอ
บราโวกำลังหลั่นปุ่นผมอยู่
ปั่นพูดเหรอ อ่า
ไอไอติมกูอะ
ไม่มี
พี่บอลล่ะ
เฮ้ยอ่ะแล้วพี่วอลไปไหน
พี่วอไป แล้ว
ตึกเอ
เอา โทรศัพท์ดื้อเหมือนเจ้าของค่ะทุกคน ไปพร้อมไปปั่นนี้ ปั่นพี่บินนี้
เออเข้ามานี่เด็กน้อยมานี่ดิ
เด็กน้อย
มานี่ดิตัวเล็กมานี่ดิ
ตัวเล็ก
ไอตัวเล็กมา
ใครตัวเล็กวะ
เล็กตัวเล็ก
เออมาตัวเล็กพูดมันรู้เรื่องนะ
อย่างชอบอ่ะเล็กตัวเล็กอ่ะ
ทุกคนยังเห็นหน้าตัวเล็กไหมครับ
เออตัวเล็ก
เออหน้าตัวเล็กป่ะ
ตัวเล็กของยีนเหรอ
เออตัวเล็ก ไอตัวเล็กนวดดิ
ใช่น้อง
โคตรห้าวโคตรห้าว
เออ
ทุกคนครับ คือเมื่อวานผมมีอะไรจะบอกทุกคนนะครับ คือ เมื่อวานนะครับ ตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาพี่หยินบอกว่า ผมนอนกอดพี่หยินนะครับ ด้วยความที่แบบแกขิงผมแหละแบบ
เฮ้ย moment moment
มันมันนอนกอดทำไมอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะครับ คือ เตียงนอนนะครับ มันนอนไม่ได้นะครับ <laughs> มันเล็กนะก็เลย ก็เลยต้องขยับไปนะฮะ
อ่ะ ที่นอนเข้าแล้วนะมึงพูดแบบเนี้ย
มา
ที่นอนเข้าชุดเครื่องนอน
ซิกเกอร์นอนซาติน
ส่งมาเป็นเตียงเลยแบบ
ตอนนี้คือมา คอนโดไม่มีที่วางแล้วนะ
ทุกคนครับ
อุ้ยเอาแล้วตัวเล็กมาแล้วนะแฮชแท็กอะตัวเล็กของยินแล้วนะ
เออแฮชแท็ก อ่ะตัวเล็กไปด้วยดิ
เฮ้ยไม่แต่เรียกเหมือนอะไรวะเรียก ตัวเล็กของยิน
แต่แต่เมื่อเช้าผมแบบ
ยังไง
ผมนอนไม่ได้เลย
เพราะ
เพราะว่าผ้าห่มอ่ะ คือผมเป็นคนจำพวกหนึ่งที่เกลียดคนแล้วนอนแบบขดผ้าห่มมากอะ
เออ
แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่เกรงใจเวลาเขานอนจะแบบว่าจะทำอะไรก็ได้ไม่ให้เขาตื่นอะ
เออ
แล้วมันเอาผ้าห่มไปขดแล้วถ้าผมดึงมากลัวมันตื่นอะไรเงี้ย ก็เลยอ๋อกูตื่นก็ได้ดังนั้น ลุกไปอาบน้ำนั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่าแต่ตอนนี้นะครับโทรศัพท์ร้อนแล้วถึงเวลานะครับ
เออ
time to go ทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
เฮ้ยเนี่ย
เจอ
คนคุยพี่เข้ามาดูพอดีเลย
ยินกดปิดเลยยิน
มึงหาเรื่องเก่ง
รำคาญเออหาเรื่องให้พี่หยินอะ
มึงหาเรื่องนะ คือมันหาเรื่องผมตลอดจนทุกคนแบบ
อยากเล่า moment หนึ่งให้แฟนคลับฟังอ่ะ
โมเมนต์ไหนครับ
moment ที่เธอนอนกับบออ่ะ
อ่าเดี๋ยวรอฟังแล้วกันครับตอนนี้เครื่องดื้อแล้ว
อ่ะเครื่องเรือเราไปก่อน
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย ยกเลิกอ้าวกดผิด
<laughs> ไม่ใช่